เกมก็เข้มข้นนะครับมวยคู่นี้ ถือว่า ได้รสชาติครับของการต่อสู้แบบมวยไทยตั้งแต่ยกแรกมาเป็นต้นมาครับ ฝั่งของสู้ศึกก็เดินตลอดเวลานะครับ มีบางจังหวะที่เฟสนั้นมีโอกาสได้ต่อยซ้ายได้หักศอกสั้นสู้บ้างนะครับ แต่ว่าพูดถึง
เป็นไงบ้างสู้ศึก
โอ้ตึงครับตึง
ตึง
ตึงมากครับ
โอ้แต่วันนี้ดูสภาพร่างกายดีนะ
ครับ ก็โควิดสองเดือนก็ซ้อมมาสามเดือนมาครับ
อ๋อซ้อมมานาน
สามสามเดือนกว่านะครับซ้อมนานมาก
ครับผมเป้าหมายต่อไปครับสู้ศึกอยากจะต่อยกับใครครับ
แล้วแต่โปรโมเตอร์โปรโมเตอร์เลยครับ
<laughs> เออก็น้ำหนักเท่าไหร่ดี
ครับ ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเอ็ดน่าจะได้ครับ
อืม
ได้สบายๆครับ
ที่ ที่เราเคยแพ้มาทั้งจากดาวทั้งซื่อสัตย์ อยากจะไปแก้มือไหม
อยากอยู่ครับอยากอยู่อยากดาวแต่ว่าขอทำฟอร์มอีกสักไฟต์สองไฟต์ได้น่าจะได้ครับ
อืม อ่า สักไฟต์สองไฟต์ต่อยได้เลย
ได้ได้ได้ครับได้
นะแล้วตอนนี้นี่ซุ่มซ้อมอยู่ที่ไหน
อ๋อชนบางละมุงครับ
อ๋อ
ซ้อมอยู่บางละมุง
อยู่กับเสี่ยสมชายใช่ไหม
ครับผมกับ
เสี่ยสมชายพันนุช
ครับผม
ครับอ่ะบอกอะไรแฟนๆบ้าง
ก็อันนี้ครับวันนี้ผมก็ ทำเต็มที่แล้วครับก็ไฟต์ต่อไปจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
ครับผม เราอยู่กับเฟสเอราวัณนะครับเป็นไงบ้างเฟส วันนี้ขึ้นชั้นไม่สำเร็จ อืดมากเลยใช่ไหมวันนี้ นี่ครับ มีอะไรบอกแฟนๆทางบ้านบ้างครับเฟสครับ
ก็ขอโทษแฟนมวยชาวใต้ทุกคนด้วย วันนี้ทำเต็มที่แล้ว
ครับนะไม่เป็นไรนะสู้กันใหม่นะเฟสนะ
อืม
ภาพช้านะครับ ยกที่แล้วถือว่าเข้มข้นเลยนะครับ ปล่อยตัวออกมานั้นสู้ศึก เล่นบทโหดเลยครับ โดยเฉพาะลูกศอกเนี่ยนะครับ เตะสลับแข้ง อยู่ระยะประชิดนี่ดูครับทั้งซ้ายทั้งขวาครับ เรียกว่าประเคนศอกใส่เข้าไปครับ ก็เล่นเอา อย่างบูเข้มข้นครับสำหรับสู้ศึกนะครับมวยจากชัยภูมิ ในขณะที่เฟสเอราวัณนั้นเตรียมตั้งรับแล้วดูยังเก็บเก็บพลังเอาไว้เพื่อจะสู้ช่วงปลายนะครับ นี่ครับจังหวะต่อยระยะสั้นนะครับ นี่ข่าวจากห้อง เกมก็เข้มข้นนะครับมวยคู่นี้ ถือว่า ได้รสชาติครับของการต่อสู้แบบมวยไทยตั้งแต่ยกแรกมาเป็นต้นมาครับ ฝั่งของสู้ศึกก็เดินตลอดเวลานะครับ มีบางจังหวะที่เฟสนั้นมีโอกาสได้ต่อยซ้ายได้หักศอกสั้นสู้บ้างนะครับ แต่ว่าพูดถึง